ตามเลยนี่
โอ้โหโอ้โห
ลูกอีสานนี่มัน ลูกอีสานเนี่ยดิลูกอีสาน
อ่าฮะ
เดี๋ยวดิ
โบอยู่ไหน
เมครับ
เอากระตะวะไปขึ้นไปกองเนาะ
ไม่เห็นนะ พูดกันในร้านนะ
เออตะวะไปไปวางขึ้นไปกองนะ
เอออยู่ในร้านนะ
เออลืมละอัน
นี่ลงให้นี่ลงให้มา
ปิ้ง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เอาไม้ไปก่อนอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเอาเดี๋ยวก่อน
เออไปเลยไปเทยนะคะ
ไปแล้วขอเข้า
นี่เจ้าบ่าวของเรานี่ชุดสวยนะแม่เออ
บิดตัวบัตัน
เออ
ถ้าถ้าบิดบัตัน
อันนี้โบ ตีอยู่ในกล่องกะเจ้า อ้าวโบตีอยู่ในกล่องตะวาโล
ของน้องไม้ผมมีนะ ลังไม่ไล่ไห่เลย
อ้าวในในรังมีชื่อใครบ้างหนูก็ไม่รู้อ่ะ
มีใบบัวง
มีใบบัวมีใครอีก
มีสูสี
สมศรี
เฮลาง
เคลาง
แล้วก็ใครไม่รู้
เออใส่ได้นะใส่ได้วันนี้ใส่ได้นะจ๊ะ
กะ
เออวันนี้ใส่ได้จ้าวันนี้ใส่ได้
เออบนนี้ของบนแล้วก็
วางไว้ที่ขอน
วันนี้ใส่ได้นะจ๊ะ
รู้เรื่องเลยเราอะ
เอออุตส่าห์ตะวาไปฮือ
นี่ดูบอกกองพัดลม
<laughs> บอกมีใครแก้แหละบอกแล้วเหรอบอกโบโบเด็กๆโบเด็กๆมาดามมาแล้วค่ะมาดามบวมบวมว้ายมาดามสีสีมาแล้วค่ะ
คนนั้นเฮ้
นี่มาดามสีสีสวัสดีค่ะโอ้โหโอ้โห โอ้ยฉัน หมั่นไส้โบเธอมากๆเลย
สีบอกมันไข่ปีกนกเหมือนกันนี่กัน
นี่เออเธอฉันมีปีกนกนะเธอ เธอจะมีปีกนกทำไมมาใกล้จังโอ้เธออย่าใกล้ปีกนกฉัน นั่นน่ะใครมา
เนี่ยเข้ามา
บุลงมาอ่าแม่เมาหัวหน่อยนะ
เรียนนี่เนี่ย
ถ้ามีก็บะ
แดดมาก <laughs> ใครขึ้นมาใครกำลังขึ้นมา
เอามังลังกันมาเฮ้ย มามาตับ
เธอเอออยู่นี่เฮ้ยใครน่ะใครเสียงดังน่ะ ชีชีมีชีชีกับใครเอ่ย
โลกอ่ะ
ชีชีกับลูกข่างนะคะ
นี่โดนถอยแล้ว
มาแล้ว อุ้ย เสียงอุดอิดอุดอิดแม่เวียนหัวหน่อยนะเดี๋ยวก่อนนะหนูพยายามจับกล้องให้ ช้าช้ามากที่สุด
เอ๊ะ โชคเพ่อะ
โอเคสวัสดีคนดูหกร้อยแปดสิบท่านนะคะวันนี้เรามาไลฟ์เช้าหน่อย ขอฟองอะไรนะแม่เดี๋ยวก่อนนะ ขอ เอาละ ขอขอฟองค่ะเมื่อวานกำนันไลฟ์ไม่อ่านเม้นต์แม่แม่แน่เลยค่ะขอฟ้องใช่ไหมคะขอฟ้องใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นนางฟ้าบอก
เมา <laughs> ใช่วันนี้เป็นนางฟ้าเนี่ยฉันรอนางฟ้าอีกคนนึง
นี่เนาะ
ฮะ
อันนี้เป็นอย่างนี้
นี่วันนี้เป็นเจ้าเอ๋บายบายเธอนั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งยิ้มซุน
อ๋อโอเค เดี๋ยวก่อนนะแม่หัวหัวหัวเหอหนูก็จะหลุดเนี่ย
เนี่ย
ยศหลบสอง
อ่า วันนี้เด็กๆติดโบสวยงามสีสีนะคะ
มันหลบนี่มันจุดแต่เออเนาะ
เออโบโบของแม่เมื่อวานหนูก็ไปวางไว้ให้แม่ๆแล้วนะเอาวางไปวางไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ
นั่งสักคนก็
เสียงใครอุดอีดเสียงเอ่อใบบวมค่ะมาดามใบบวมกับ
โต
อ่าอยู่ใกล้พี่สมศรีเขาค่ะ
เนี่ย
พ่อแวนจดทะเบียนวันนี้ไหมคะแม่หนูไม่เห็นเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้หนูเดินไต่ ไต่แบบว่าด้านข้างมาหนูเกือบตก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะแม่หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน คอมเมนต์ในเครื่องเนี่ย แอดจุ้ยชอบมากเลยค่ะปีกนกอันไหนนะ โอ้คอมเมนต์หายไปแล้ว รูปนกฮูกมาดามใบบุญเป็นรูปหัวปีเฉย ปอปอไปสวยอยู่นะคะปอปอแต่งตัวอยู่ค่ะแม่ตามปอปอมาให้หนูหน่อยเออ แมงปออะไรหนูอุตส่าห์เป็นนางฟ้า เออหนูเป็นนางฟ้ามาบอกหนูเป็นแมงปอ ก็ยังดีแมงปอนะแม่ยังดีกว่ากระหังนะ สวัสดีทุกท่านค่ะ โอ้ยใครมาอือๆเนี่ย ยามาแล้วว่านาลีขาวมาก เดี๋ยวก่อนนะ หนูชอบสับสนระหว่างกล้องขึ้นกล้องลงเนี่ย เออวนาลีมาแล้วแม่ เป็นทุกอย่างแล้วค่ะเป็นทั้งเอ่อ เอ็ม ซี เป็นทั้งตากล้องถูกต้องค่ะ ทำไมทำไมทำไมโอ้ยมีช่างภาพขอถ่ายรูปสาวๆชึบขอเลนส์วาย เน่ มีนาอะไรเองเอ้ยเก่งค่ะเก่งที่ช่วยเอ้ย อันนี้มีนาเก่งที่ช่วยเอ้ยค่ะ ใบบัวบ่นหนูไม่มีโบพ่อโบมีแม่แต่ว่า ลืมติดกันมาเมื่อวานหนูเอากล่องโบไปตั้งวางไว้ให้แล้ว เป็นชิงเกอร์เบล เอออุ้ย เอ้ย